สวัสดีครับ
Yeah สวัสดี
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 ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ับนะฮะก็ยินดีต้อนรับนะฮะพี่ๆจาก Season 5 และน้อง Miteennn ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mellow Pop Show Time นะฮะกับช่วงเวลานี้นะฮะวันนี้เราอยู่กันยาวๆครึ่งชั่วโมงเต็มวันนี้มานั่งสัมภาษณ์กัน มาพูดถึงโปรเจกต์ใหม่กันก่อนดีกว่าแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่ๆนะฮะทักทายชาว Mellow POP รวมถึงน้อง Miteennn ด้วยลูกนะ
ค่ะ
ทักทายชาว Mellow POP ให้หนูหน่อย
ครับผมพวกเรา Season Five นะครับผม พี่เอกทักทายหน่อยครับพี่เอกฮะ
สวัสดีครับพี่เอกวันนี้พี่เอกอยู่กับเราด้วยแต่ว่า
ทำไมกลายเป็นโทรศัพท์
มาในรูปแบบของเสียง
อ๋อ
ผ่านมือถือนะฮะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ใช่
สื่อกันทางจิตนิดนึงนะ
ได้เลยฮะ
โอเคครับผม
ไม่ใช่ปัญหาเลยวันนี้
แนะนำนอกจากพวกเรา Season Five แล้ววันนี้น้องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Miteennn นะคะ จาก Home Run Music ค่ะ
เย้นะฮะ
วู้วู้
ซึ่งหลายคนก็คงสงสัยว่าเอ้ยอะไรยังไง Miteennn เป็นใครมาจากไหนเดี๋ยววันนี้ได้คุยกันแน่นอนนะเพราะว่าบางคนบอกว่าติดตามพี่ๆ Season Five มานานแต่เพิ่งได้เห็นน้อง Miteennn ที่ได้มา collab กันในโปรเจกต์นี้นะฮะและแน่นอนโปรเจกต์นี้เนี่ยชื่อว่าฉันมีความโสด
ครับผม
เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรยังไงรบกวนอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
12 ปีมาแล้วนะฮะ
โอ้ยทำไมเล่าขานมายาวนานขนาดนั้นล่ะครับผม
ทำไมฮะ
12 ปีมาแล้วสำหรับรายการอะไรฮะ
ดีใจกันเลยครับ
Take Me Out ครับ
จริงเอา
Take Me Out ค่ะ
ผม ก็หลายคนที่ได้ดูรายการ
ครับ
Take Me Out นะครับ จริงๆ เฮ้ย นานนะ เปิดมาก็ยังเจอรายการนี้มาตลอดเขาเดินทางมา
ค่ะ อืม
12 ปีแล้วแต่
ค่ะ
12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรายการ Take Me Out เนี่ย
ครับ
ยังใช้เพลงรายการเนี่ยเป็นเพลงเดิมอยู่
ซึ่งมันคือเพลงเดิมมา12ปีเต็ม
ซึ่ง ครับผม
อืม
ปีนี้ก็เลยเปลี่ยน
ค่ะ
เพลงรายการใหม่ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงนะ
โดยเพลงรายการนั้นก็เป็นเพลงที่ทั้งพวกเรา Season Five แล้วก็น้อง Miteennn ร้องไว้ครับ
ค่ะ
ครับผมซึ่งเพลงเนื้อหาจะเป็นอะไรไปไม่ได้
กับ
นอกจากเป็นเพลงที่ เป็นการ match กัน พามา match กันพาคนโสดที่มาเจอกัน
ค่ะ ให้ตรงกับธีมรายการ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะรายการเนี่ยเขาก็จับคู่ระหว่างคนโสดกับคนโสดมาแมทกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเพลงก็ต้องมีความหมายใกล้เคียงกันกับรายการ
ครับ
ใช่ครับ
เลย
ซึ่งเพลงนี้ก็ชื่อว่าฉันมีความโสด
ฉันมีความโสด
ฉันมีความโสด
ครับ
ถาม Miteennn บ้างดีกว่าวันแรกเลยที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยได้ร่วมโปรเจกต์เนี่ยฉันมีความโสด กับพี่ๆ
ค่ะ
Season 5รู้สึกยังไงบ้างวันนั้น
ก็อึ้งนิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับพี่ๆ Season 5 ที่เราเคยฟังเพลงเขามานานแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะนาน ใช้คำว่านานแล้ว
นานแล้ว
นานนานนานเพราะว่า
ใช้คำว่านานแล้ว
ตอนที่ Miteennn เกิดตอนเปย์อยู่คุณแม่ก็เปิดเพลง Season Five กล่อม
ซึ่งตอนนั้นก็
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นใช่
โอ้โหแสดงว่า Miteennn อายุเท่าไหร่นะลูก
25ย่าง26ค่ะ
อ่ะก็มีสิทธิ์นะอ่ะ
ใช่
อ๋อ
ก็มีสิทธิ์
ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับผม
ใกล้เคียง
มอต้นมอต้น
มอต้นเราเปิดตอนมอต้นเวลาเราแบบว่ามีความรักหรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจจะเปิดเพลง Season 5ก็ได้
อ่าใช่ค่ะประมาณมต้น อืม ใช่ค่ะอินมากตอนนั้นใช่
ใช่ไหมฮะแล้ววันหนึ่งได้มาร่วมงานพี่ๆเขาก็ต้องตื่นเต้นไม่แพ้เลย
ตื่นเต้นมากค่ะ
เก็บความตื่นเต้นยังไงเก็บความกดดันยังไงบ้าง
ก็โฟกัสที่งานอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่
พอเห็นหน้าพี่ๆปั๊บน้องก็หลับ
เออ
เราเล่นเราเล่น
พี่ๆล่ะคะพี่ๆล่ะคะตอนที่รู้ว่าได้ร่วมโปรเจกต์นี้ของ Take Me Out ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
โอ้ก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นรายการใหญ่นะเป็นรายการที่พอพูดชื่อเนี้ยผมเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนต้องรู้จักอ่ะ
ค่ะ
ครับ
พอเห็น Take Me Out ปั๊บทุกคนจะเห็นแล้วว่าต้องมีสาวๆมายืนเรียง
อ่
ใช่ไหมมายืนเรีย
ใช่
า
งเสร็จมีเปิดไฟปิดไฟ
ใช่แบบว่าถ้าชอบเปิดไฟถ้าไม่ชอบดับไฟ
ใช่ซึ่
อย่างนี้เนาะ
งเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้เป็นเกียรติมากเลยที่แบบเราทั้งสองคนนะทั้ง
เออ
CN5 แล้วก็ Miteennn
ค่ะ
ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการแล้วก็เป็นต้องบอกว่าเป็นจุดสำคัญเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสื่อสารในรายการนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นนอกจากสื่อสารแล้วเป็นสิ่งที่เราถนัดด้วยคือเราถนัด
อืม
ใช่
เรื่องของเพลงใช่ไหม
ร้องเพลง
ค่ะ
เราก็ใช้ในสิ่งที่เราถนัดไป ในการสื่อสารนะครับก็ดีใจ
ค่ะ
ใช่
มากครับผม
เออนี่ไงก็เลยได้มาร่วมโปรเจกต์กันแต่หลายคนก็เกิดคำถามอีกว่า Miteennn ลูกหนูเป็นศิลปินหน้าใหม่หรืออะไรยังไงจู่ๆมาโผล่ collab กับพี่ๆจริงๆแล้ว
เออ
หนูจะเริ่มต้นการเป็นศิลปินของหนูคืออะไร
จุดเริ่มต้น
ยังไงนะคะ
จุดเริ่มต้น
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 ของหนูของการเป็นศิลปินคืออะไร
ของหนูเริ่มจากการ cover เพลงลง YouTube ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วทีนี้พี่ติ๊กเพกาวค่ะ
อืม
อืม
ก็ได้แนะนำให้หนูแบบมาอยู่ในค่ายเพลง Home Run Music อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลย
เออ
โอเคได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ๆ Season 5แล้วก็ได้มีโอกาสทำเพลงนี้ด้วยกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ
ใช่
grand opening เบาๆกับตัว
อ่าใช่ค่ะ
Miteennn เองนะคะพี่ๆเองถามความรู้สึกหน่อยดีกว่าได้ร่วมงานกับน้องรู้สึกไงบ้างคะ
เรา
พี่เอกครับพี่เอก
คนละ generation เลยอะไรอย่างงี้สำหรับ
พี่เอกครับได้ร่วมงานกับน้อง
พูดหน่อย
Miteennn รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ เก่งมากครับหมายถึงว่าน้องเก่งมาก
ค่ะ
นึกว่าชมตัวเอง
เพราะว่า <laughs> ไม่ใช่ ดีใจที่ได้น้องมาครับเพราะว่าน้องมีความสามารถครับผม แล้วก็
อืม
คือ น้องแต่งเพลงแต่งท่อนแรปเองด้วยในเพลงนี้
อืม
แล้วน้องแต่งเร็วมาก10 นาทีแต่งเสร็จแล้ว
จริงๆแล้ว Miteennn มีส่วนในการแต่งท่อนแรป
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ก็คือเก่งมากในห้องอัดก็คือร้องเป๊ะมากเลยครับ ก็คือเขาเรียกว่า
แทบจะรวดเดียว
ราบรื่นราบรื่น
ครับ
รับรื่น
ต้อง ต้องขอชมเชยในห้างของเรานะครับพี่ติ๊กเพกาวนี่คือดู
อืม
แบบเลือกคนมาไม่ผิดจริง
มันขาดมาก
อ่านขาดอ่านขาดพี่ติ๊ก
ๆอันขาดอันขาด
แสดงว่าจริงๆแล้วใครคือเบื้องหลังของการแต่งเพลงนี้ที่เป็นการแต่ง
โอ้ก็ถ้าหลักๆเลยคนที่เขียนเพลงนี้ก็คือคุณฟองเบียร์เนาะ
ค่ะ
เป็นบอสของเราเองนะครับผมก็คือ
อืม
ครับ
เป็นบอสเจ้าของมีเรคคอร์ดนะครับผมซึ่งมีเรคคอร์ดเนี่ยเราก็อยู่ใน
ค่ะ
umbrella เดียวกันก็คือ Music Move นะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือค่าย
ค่ะ Music Move
โฮมรัน
โฮมรัน
Home Run
มิวสิกด้วย
ด้วยเพราะนั้นก็เลย
ก็เหมือนเป็นค่ายพี่ๆน้องๆอยู่ด้วยกัน
ใช่
ใช่ครับ
เป็นแบบ
ครับ
แล้วก็มาทำงานร่วมกันอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่นอกจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าน้องเมื่อกี้ที่พี่เอกบอกคือแต่งแรปเอง
ใช
ใช่ค่ะ
จริงๆน้องเป็นเด็กแรปครับผม
่
โอ้
เออ
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อโอเคโอเค
ไม่เชิงค่ะไม่เชิงใช่ค่ะ
แต่งแรปมาเองด้วยกับเพลงนี้
ใช่ค่ะ
จำได้ไหมลูกท่อนแรปร้องยังไง
ครับ
จำได้ค่ะ
สักหน่อยได้ไหม
เธอต้องการความรักฉันก็มีรักให้เธอเต็มร้อยไม่มีหยุดพักแอบส่งสายตาจนจะตายชักเธอจะรักไม่รักก็บอกมาประมาณนี้ค่ะ
แอบ โอ้กำลังจะแจมกำลังจะแจม
ซึ่งอันนี้ก็คืออยู่ในเพลงด้วย
เป็นไงเออ
พูดถึง MV กันบ้างดีกว่าเพราะว่าเห็นพี่ๆได้แสดงหลายบทบาทเลย MV เพลงนี้
อ่า
เป็นการแบบว่าฉีก character นะบาง character ที่ได้ทำใน MV นะฮะ
ที่หลายบทบาทเนี่ย
ที่เห็นบทบาทนั้นคือพระเอก
ค่ะ
พระเอก MV
MV ครับ
และคนที่เป็นหลายบทบาทคนหนึ่งก็คือตัว Miteennn เอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
หลาย
ด้วย
ไหมครับ
บทบาท
ด้วย
ผม
มาก
ใช่
ส่วนอีก4คนน่าจะเป็นลุงที่เดินผ่านเข้ามา
อยู่เป็นแบบจอยๆหน่อย
ประมาณนั้น
ในแต่ละวันเพราะว่าด้วยคอนเซ็ปต์ MV ของเราก็คือจะมีตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารอย่างนี้อันนี้คือคอนเซ็ปต์ประมาณไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่า Miteennn เล่าเลย
ก็ คอนเซปต์ของ MV นะคะก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
จะมีแฟนหรือว่าจะโสดอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถแบบ match กันได้
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เหมือนกับมีความแอบชอบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีแฟนแล้วก็เหมือนกับมากับแฟนหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะอ่าใช่
ประมาณนั้นก็คือคอนเซ็ปต์ MV นะ
ประมาณ <laughs> ไม่ได้เตรียมมาใช่
ซึ่งพี่ๆเองตอนรู้คอนเซ็ปต์ MV แล้วแบบว่าต้องเขาเรียกว่าต้องทำตัวเป็นหนึ่งในแก๊งที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างตลกตัวเองเลยตอนเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เรา
พี่ๆเนี่ย
เป็นลายซิงลายร้อง
ใช่เป็นลายร้องเป็นลายร้อง
อ๋อ เรา
คือมิสทีนนี่จะพยายามตามหาคนที่ใช่อยู่
ไม่ได้เปลี่ยนคนที่
ค่ะ
ในทุกวันก็จะมีหนุ่มคนเนี้ยบาริสต้าเนี่ยก็เปลี่ยนแนวไปเรื่อย
ประมาณนั้น
ค่ะค่ะ
ๆสุดท้ายก็
สุดท้ายก็เนี่ยไงมาอยู่กับพี่ๆมาช่วยกันร้อง
ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ความ
เพลงอย่างนี้เนาะ
สนุกก็คือเราก็ดูเราก็นั่งอยู่ในห้องแต่งตัวใช่ป่ะเราก็เดินเราเห็นน้อง
happy ค่ะ
Miteennn แปลงร่างไปเรื่อยๆทั้งวันนะครับผมพี่ๆก็นั่
ค่ะ พี่ๆก็ชิลเลยนั่งรออย่างเดียว
งรออย่างเดียวชิล ครับผมกินกาแฟกินโกโก้ไปเรื่อย
แต่ก็ อยู่ในเซ็ตร้านกาแฟไปเรื่อยๆพวกเรา happy นะฮะก็ตามแบบฉบับเพลงนี้ถามหน่อยดีกว่าว่าแตกต่างกับเพลงที่เราทำมาทั่วไปยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ถูกต้องครับผม ใช่
ฉันมีความโสด
มีความสดใส
ใช่
อย่างเนี้ย
แล้วไงอีก
ก็แล้วก็มีความสดใสครับ
โอ้
เนาะ
อ่า
ขอบคุณมากเลยนะ
ซ้ำนี่ครับ ซ้ำครับ
มี
ไม่เป็นเพลงสนุกสนุกไงสำหรับคนโสดปกติเพลงโสดๆมันจะมีความเศร้าๆหน่อยเนาะแต่เพลงนี้มันเหมือนแบบเป็นเพลงที่แบบ
ค่ะ
เป็นโสดแต่แบบสนุกอะ
มีความหวัง
แล้วก็ได้เสียงน้อง Miteennn เข้ามาด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันดูสดใส
อืม
ย้อนวัยไปเหมือนแบบ พวกเราอายุ25อะไรเงี้ยครับ
เอาแล้วตอนนี้เราไม่ใช่25เหรอเนี่ย
อันนี้ประมาณ26
นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ
อ๋อครับผม
ว่าแล้ว
ที่มีการสัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์มือถือค่อนข้างยากลำบากนะพี่เนาะ
มันลดย้อนไปปีหนึ่งครับย้อนไปปีหนึ่ง
ครับผมลำบากนิดนึงนะครับผม
แต่พี่โอเคนะคะได้ยินเสียงชัดนะพี่เนาะ
ชัดครับชัดเจนเลยครับ
โอเคนะฮะซึ่งเมื่อกี้ด้วยบอกแล้วว่าเพลงของเราเพลงนี้นะมีความสดใสเนาะก็จะแบบว่าดู mood ดูแบบร่าเริงหน่อยแล้วยิ่งได้น้อง
ครับ
Miteennn มาร่วมงานด้วยก็ยิ่ง
ครับ
happy กันไปเลยแล้วก็เอาเพลงนี้ไปใช้ในรายการจริงๆแล้วใช่ไหมคะหรือมีการเริ่มใช้หรือยังเอ่ย
ครับ เดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนหนึ่งแล้วกับ Take Me Out ใช่ไหมฮะ
ครับ
กับเพลงนี้ปล่อย MV ออกมา feedback เป็นไงบ้าง ฮะอันนี้ขอถามนิดนึงเพราะเห็นบอกว่าเจมเข้าไปดูเมื่อกี้ยอดวิวก็สูงเหมือนกันนะ
ดีครับ feedback ก็ดีแล้วก็รวมถึงว่าต้องบอกว่าเพลงนี้นอกจากจะเป็นเพลงที่แบบว่า
อืม
ถึงแม้เป็นคนโสดสนุกสนานได้ ยังมีท่าเต้นด้วยเพราะนั้นเนี่ยไอ้
อ่า
ซึ่งวันนี้เราต้องโชว์ถูกไหมพูดถึงท่าเต้น
ตรง
อุ้ย
แล้ว
อะไรนะสัญญาณไม่ดีครับฮัลโหลสัญญาณไม่ดี
Miteennn พอจะจำได้ไหมลูก
บอกว่าเราต้องโชว์ด้วยเว้ยพี่เอกก็เลยบอกสัญญาณ
จำได้
นี่ไง
ไม่ดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ๆให้กำลังใจ Miteennn ดีกว่า แล้วเดี๋ยวให้ Miteennn เนี่ยเขาได้โชว์สเต็ปท่าเต้นนิดนึง
เรารอดแล้วเรารอดแล้วเพราะว่าเรา
ดีครับ
พี่เอกบอกเรารอดแล้วนะ
ไม่ต้องเรามาแค่
งั้นเดี๋ยว
ครับผม
เสียง
ให้พี่ๆร้องค่ะเดี๋ยวหนูเต้น
อ่า
ครับผม
โอ้พี่เอกต้องร้อง
พี่เอกร้องทางไกลมาเลยนะฮะ
จริงเหรอขอคีย์หน่อยครับ
ครับ ขอคีย์ครับพี่เปาครับ
โอ้โห
ขอคีย์ด้วย
ครับมีการ
กุญแจบ้านแป๊บนึงนะฮะ
เราต้องเราร้องไม่ได้เราต้องร้องให้ตรงคีย์ครับ
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม นี่แหละฮะ Miteennn บอกว่ามา featuring เพลงแรกก็เรียบร้อยโดนใช้งานหนักเลยนะครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ๆเขาทำมาเยอะแล้ว
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
ประสบการณ์
ปล่อยให้ Miteennn เขาได้ลุยบ้างดีกว่า
ใช่
เมื่อเธอมีความรัก
โอเค
โอเคมา เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดมาพอดีแบบนี้ไม่คบกันมีโกรธเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอพอดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
สุดยอดโอ้โห
เย้
เอ๊ะเราประชุมทางไกลขนาดนี้
พี่เอกร้องเพราะมากนะฮะร้องในห้องน้ำยังเพราะขนาดนี้เลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงก้องก้องนั่นอาจจะใช่
แม้ตัวไม่มาแต่เสียงก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะ
กลิ่นก็มาเอ้ยไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเดี๋ยวถามถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อเพลงฉันมีความโสดไปแล้วถามถึงผลงานอื่นๆบ้างได้ไหมคะพี่ๆค่ะไหนๆก็
ฉันมีความโสด
ครับผม
มาเยือน Mellow POP ของเราแล้วตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามบ้างสำหรับพี่ๆ
ครับ
Season Five
ก็พี่ Season Five นะครับสำหรับผลงานละครเนี่ยไม่มีเลยนะครับผมนะฮะ
ไม่ แต่มีเพลงโปรเจกต์นั้นพูดได้ปะ
ได้
เอ้ย
เมื่อปลายปีที่ผ่านมา
นะ
ครับผมก็เพิ่ง
ครับ
มีไป
ครับ
พูดถึงเพลงไหนนะฮะ
ถึงโปรเจกต์
เราออกมาเยอะเหลือเกิน
มีเนื้อมีหนังได้ไหม
อ๋อครับผมแล้วก็เพลงล่าสุดที่ก่อนจะมาถึงก็เพลงก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เอาเพลง
ค่ะ
ชื่อเพลงอะไรนะฮะพี่หนุ่ย
อยากให้รู้ว่ารักเธอเดี๋ยววงไหนครับเนี่ย
อ๋อ อยากให้รู้ว่ารักเธอครับผมอยากให้รู้ว่ารักเธอนะครับ
คุณอยู่วงอะไร
ค่ะอยากให้รู้รักเธอ
ผมก็เป็นเพลงที่กระแสดีมากเลยนะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าใน เป็นเพลงที่ เป็นตำนานมาอยู่แล้วแล้วเราเอากลับมาร้องอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไปไหนคนก็ร้องได้แล้ว
ดัง เป็นตำนานอยู่แล้ว ร้องได้
นี่เรียกว่าเหมือนกับเอากลับมาทำใหม่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้
เป็นเวอร์ชันของเรา
ก็คือเป็นจอห์นนี่เนาะ
จอห์นนี่
ค่ะ
จอห์นนี่เขาก็เอาไป cover ไว้เนาะตอนนั้นที่
ค่ะ
cover ไว้ตั้ง
Season 5 เพลงของเราเองนะครับ
จอห์นนี่
จอห์นนี่ไป
เฮ้ย
ขโมยเขาเลย
cover ไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับผม
เราก็เลยเอากลับมา
ใช่ครับผม
ทำไมมันดูแบบ
นะฮะ
มันดูย้อนกลับยังไงไม่รู้นะ
ลิขสิทธิ์เขาบอกว่าเอกลิขสิทธิ์เขาเปล่า
ณตอนนี้
ครับ
น่าจะเป็นของเราแล้วครับ
อ๋อครับผม
นะ นี่ ไม่มีใครห้ามใครนะฮะถ้าโดนฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์ขึ้นมาก็ไม่เกี่ยวกับดูนะ
ไม่มีครับ
ครับผมครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือเพลงนี้ฉันมีความโสดแต่ว่าภายในปีนี้อาจจะมีอีกครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็ให้ติดตาม
ใครที่แบบว่าเราติดตามพี่ๆอยู่ก็มีให้ได้ดูกัน
Season 5 ครับ
ต้องรอติดตาม
แน่นอน
ใช่ครับผมแต่
ส่วนน้อง Miteennn
มีอะไรบ้างลูก Miteennn
มีซิงเกิลแรกค่ะที่ทำ
เอาละเดบิวต์ไหมเรียกว่าเดบิวต์ไหม
ใช่ค่ะเรียกว่าเดบิวต์ก็ชื่อเพลงว่ากลางใจไกลจังค่ะสามารถฟังได้
นี่
กลางใจ
แล้ว กลางใจไกล
กลาง
กลาง
จัง
ใจไกลจังคือแบบ
ใจไกลจัง คอนเซ็ปต์เพลงมาละ
ไปไม่ถึงใจเธออะไรเงี้ยครับ
อืมแบบเข้าไปอยู่ในใจทำไมมันยากจังทำไมมันไกลจังอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้ปล่อยยัง
แล้วทำไมพี่เปาไม่ให้น้องตอบพี่เปาจะตอบแทนน้อง
ให้พี่เปาตอบ
ผมก็อยากมีส่วนรวม
อ๋อ
ส่วนรวมพี่ส่วน
อ๋อรวม
อ๋อส่วนรวมโอเค
โทษครับ
รวมนะกลางใจไกลจังตอนนี้คือมีปล่อยอะไรออกมาแล้วบ้างหรือว่ายังไม่ได้ปล่อยอะไรเลย
ครับผม
ปล่อยทั้งเพลงแล้วก็ MV ค่ะ
MV ด้วย
แสดงว่าเข้าไปดูได้แล้วสิตอนนี้
เข้าไปดูได้แล้วค่ะที่ YouTube Home Run Music นะคะแล้วก็ทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ
สักนิดนึงได้ไหมสัก
ขายของจ้ะ
อืมได้เลยค่ะ
นิดนึงไหนๆก็ขายแล้ว
อยากอยู่กลางใจแต่ทำไมเธออยู่ไกลจัง อยากเป็นคนรักแต่เป็นได้เพียงแค่คนแอบหวัง ฉันต้องเลยต้องอยู่อย่าง lonely lonely ไม่ได้ไกลกับเธอเลยสักทีสักทีไม่ใช่เจ้าของดันเผลอไปมองเลยเจ็บจัง
ปรบมือ
เย
เราก็เพิ่งเคยฟังแล้วเนี่ย
้
ยอดเลยครับ
เป็นไงคะเห็นศิลปิน
โอ้ย
ไพเราะมากร้อง
น้องใหม่ที่ได้ collab กับเราเรียกได้ว่าเหมือนเป็นแบบน้องในวงการ
อ่า
อยากให้พี่แบบว่าอวยพรน้องนิดนึง
ใหม่มากๆครับ
ครับผม
เขาแบบเดบิวต์แล้วถือว่าใหม่มากๆสำหรับวงการนี้
โอ้โห พอ ให้อวยพรนี่เหมือนให้พรวันสงกรานต์
<laughs> จากญาติผู้ใหญ่
อวยพรเป็นการอวยพรในฐานะรุ่น
เออเหมือนผู้ใหญ่ให้
รดน้ำดำหัวอ๋อไม่ใช่
พี่รุ่นพี
นะก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมา
่
ได้ทำงานกับน้อง
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่เลยนะแล้วก็มีความสามารถนะ
รุ่นใหม่เลยค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำให้ก็
ฝีมือนี้แน่นมาก ครับ
ส่วนหนึ่งเราได้เห็นแล้วการร้องของเขาก็มีสไตล์แล้วเขาก็มีฝีมือนะทั้งร้องทั้งเขียนเองแล้วก็
ค่ะ
อืม
ทำให้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Season Five ก็รู้สึกว่าโหเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เขาเก่งกันขนาดนี้เลยนะเราก็จะอยู่เฉยไม่ได้แล้ว
เราก็
เราก็ต้องรีบกลับไปนอนนะไปฟังเพลงเขาล้อเล่น
นอนเอ้ย พูดคำเดียวกันเลย
<laughs> พักผ่อนให้เพียงพอ
เราก็ต้อง
แหมคิดเหมือนกัน
ค่ะ
ทำงานของเราพัฒนาไปเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมก็ทำให้ก็
ค่ะ
Miteennn ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆมีไฟขึ้นครับผม
ค่ะ นั่นก็คือคำอวยพรจากรุ่นพี่นะ
เพราะฉะนั้นก็อวยพรให้น้อง Miteennn ไม่ดูแล้วไม่น่าพลาดปังแน่นอน
ปังแน่นอนนะฮะ
คนนี้ ครับผม
สาธุลูกรีบรับเลยลูกนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้สุดท้ายค่ะให้ฝากเรียกได้ว่าฝากเพลง
ฉัน
ฉันมีความโสด
ฉันมีความโสดกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Mellow POP กันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะฮะว่าสามารถฟังได้ที่ไหน
ครับผมแน่นอน
12 ปีนะครับผมอ้าวอีกแล้วอ่ะ
อะไรยังไงตอนนี้นะ 12 ปีมาอีกแล้ว
ก็เพลงใหม่ล่าสุดนะครับของ
ครับ
เซนไฟและ Miteennn นะครับผมฉันมีความโสดและเป็นเพลงรายการของ
ค่ะ
ที่เหมียว
Take Me Out Thailand 2023 ด้วยนะครับเริ่มใช้ปีนี้แล้วก็ตลอดไปนะครับผมอุ้ยก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในทุกช่องทางเลยนะครับทั้งYouTube ครับมี Records แล้วก็ทุกแพลตฟอร์ม มีหมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ในรายการ Take Me Out Thailand ด้วยนะคะ
ด้วยที่นี่ด้วย
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะถ้าเปิดรายการมาก็ได้ยินเสียงพี่ๆ Season 5 แล้วก็เสียงน้อง Miteennn ด้วย
ครับผม
นะฮะก็สามารถรับชมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะขอบคุณพี่ๆมากก่อนดีกว่าขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้อง Miteennn ด้วยนะลูกแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยได้ไปฟังเพลงนี้พร้อมกันใน Mellow POP ของเรานะฮะสำหรับฉันมีความโสดนะวันนี้ค่ะเดี๋ยวได้ฟังกันเลยนะฮะแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกับ Mellow POP Showtime แบบนี้นะคะวันนี้เรียกได้ว่าพี่ๆ Season 5 กับน้อง Miteennn มาเยือนรายการเราทั้งทีนะเดี๋ยวก็ฝากเพลงนี้ให้ฟังกันเพราะๆนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปฟังเพลงกันเลยจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
ครับสวัสดีครับ